วันที่ 4อาจารย์มีขึ้นศาล คดีหมิ่นประมาท4 สิงหา 4 สิงหาของดร.ณัฐ ก็จะมาไปขึ้นศาลให้ศาลตัดสิน คำให้การ มันต้องดูตามคำให้การเขาเขาให้คำให้การไว้แล้วกับศาลถ้าเขากลับคำให้การ อาจารย์ก็ต้องว่าไปตามนั้นก็สู้กันไปในศาลยื่นข้อมูลยื่นหลักฐานกันไปจริงๆคดีนี้ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเลยแค่เป็นเรื่องของการพูดผิด พูดผิดไม่ใช่พูดผิดคำสอนนะ พูดผิดจากยกฟ้องไปสั่งฟ้องยกฟ้องกับถอนฟ้องแค่นั้นเองพูดผิดแค่คำนี้เลยไม่ได้มีเจตนาพูดผิดมันพูดผิดเองเพราะอาจารย์ไม่รู้อาจารย์รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นลักษณะของการยกฟ้องถอนฟ้อง แต่ไปพูดว่ายกฟ้องมันเป็นการพูดผิดเท่านั้นเอง ก็เอามาเป็นแก่นสารเอามาเป็นเรื่องเป็นราว ก็ไปสู้กันในศาล เพราะเห็นมีคนพูดว่า เห็นเขาพูดว่ามีคนแคปมาเลยนะ อย่าหนีละกันอย่าหนีกูละกันอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อไม่หนีเราตั้งใจจะไปอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วทนายไม่ได้ให้อาจารย์ไปอาจารย์จะทำตามทนายทนายบอกครั้งที่แล้วไม่ต้องไป มันไม่มีอะไรก็ไม่ได้ไปครั้งนี้ทนายเพราะว่าทนายเขาติดงานหรืออะไรสักอย่างวันนี้อาจารย์บอกครั้งนี้ให้อาจารย์ไป ศาลตัดสินยังไงก็ตามนั้นก็ตัดสินก็ยังไงก็แล้วแค่ปทุมธานีนี่เอง ตัดสินยังไงก็อย่างนั้น ถ้าตัดสินให้ขอโทษก็ขอโทษ ตามคำขอโทษมันไม่ได้เป็นบ้าเป็นบอเป็นหลังอาจารย์ไม่ได้มีอัตตาตัวตน ใครมีอัตตาตัวตนอยากได้คำขอโทษก็เอาไป ก็ให้รู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่พ้นจากอัตตาตัวตน ความมีตัวกูของกูอยากได้คำขอโทษจากคนอื่น อาจารย์ไม่เคยเรียกร้องคำขอโทษจากใครเลยนะ ทั้งที่คนด่าอาจารย์สาเสียเทเสีย แม้แต่คนสารพัดคนเนี่ยขึ้นไอ้ขึ้นอีใช้คำว่าไอ้เหี้ยด้วยซ้ำนะ อาจารย์ก็ไม่เคยขอร้องให้เขามาขอโทษอาจารย์หรือไม่เคยแม้แต่จะฟ้องร้องใครทั้งที่อาจารย์ฟ้องก็ฟ้องได้ ฟ้องได้เลยมันเข้าองค์ประกอบทุกอย่างเลยแต่จะไม่ฟ้อง เพราะคนมีธรรมไม่ฟ้องใคร คนไม่มีธรรมคือคนฟ้องคน พระพุทธเจ้าสอนอย่างชัดเจนว่าไม่ให้เรายุ่งเกี่ยวกับความอาฆาตพยาบาทมากมายเพราะนั้นการฟ้องร้องกันเนี่ย ด้วยอัตตาตัวตนเพื่ออยากให้คนอื่นขอโทษตนเนี่ยจึงเป็นการฟ้องร้องด้วยกิเลสตัณหา อันหนาแน่น ฟ้องร้องกันด้วยอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิเพราะอยากให้คนอื่นเนี่ยซีโรล่า ตัวเองจะได้ดูสูงขึ้น จากการที่คนอื่นเนี่ยขอโทษ เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นศาลสั่งให้อาจารย์ขอโทษอาจารย์ก็ยินดีในการขอโทษไม่ได้มีอัตตาตัวตน เรื่องมันก็จบไปแค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ให้รู้ว่าคำขอโทษนั้นเนี่ยมันเป็นคำขอโทษที่ศาลสั่ง จะเต็มใจไม่เต็มใจเป็นเรื่องที่รู้อยู่แก่ใจของอาจารย์เองแต่อาจารย์ยินดีทำตามศาลสั่งก็สั่งแบบไหนก็ทำแบบนั้นก็ให้รู้ไว้ว่าเราทำตามคำสั่ง ไม่ใช่ทำตามเหตุปัจจัยที่ควรแก่การทำ เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรอาจารย์ให้อยากได้ตังค์อาจารย์ก็จะให้ตังค์ อยากได้ไม่มีปัญหาให้ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอยากได้ก็ให้ได้อาจารย์ยังบริจาคยังทำทานมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมอาจารย์จะให้ทานเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่ได้จากคนที่มีราคะโทสะโมหะขนาดนี้ให้ได้อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาถ้าอยากได้มากก็ให้ สละได้ ไม่ได้มีปัญหาก็ให้ศาลสั่งมา แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าดูตามกันตามบริบทในสังคม ยุคทุกวันนี้นะมันมีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกัน คนที่พูดปากบอกว่ารักษาศาสนา แต่กลับทำลายศาสนา ซะเองการทำลายศาสนาเนี่ย คนที่มีราคะโทสะโมหะ แล้ว ไม่ดับราคะโทสะโมหะของตัวเองในใจ นั่นแหละคือคนทำลายศาสนา ศาสนาคือคำสอน คนไม่ปฏิบัติตามคำสอนก็หมายความว่าทำลายศาสนาคือทำลายคำสอนที่มีอยู่ในใจตัวเอง เพราะฉะนั้นตัวเองบอกว่าตัวเองมีคำสอนเยอะมากรู้ชัดทุกอย่าง พูดได้แม้กระทั่งว่าอย่ามาแตะพระไตรปิฎกนะ ถ้าแตะอีกมึงเจอกูแน่ แต่ตัวเองกลับทำลายพระไตรปิฎกในใจตัวเอง กลับทำลายคำสอนพระศาสดาในใจตน ทำลายศาสนาในใจตนเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีราคะโทสะโมหะแล้วไม่ดับ คนด่าอาจารย์เยอะมาก ในยุคก่อนหน้านี้แล้วจะก็เรียกร้องหาว่าที่พวกมึงด่ากูไปไหนกันหมดเหรอ ก่อนหน้านี้คนไปร้องเรียนอาจารย์กองปราบที่มีทนายไม่ใช่ทนายคนเดียวนี่ที่ไปร้องอาจารย์กองปราบก่อนหน้านี้ก็มีทนายไปร้องอาจารย์กองปราบก็มี แล้วไปร้องกองปราบจนโดนตบล่วงไปที่กองปราบก็มีนี่ใช่ป่ะและสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างก็เงียบหายไป และสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรต่างๆนานามันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์มันเกี่ยวแต่ละคนไปมีอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหากันเอง แล้วที่อาจารย์งงกว่านั้นที่สุดคือมีการพูด ตัวเองบอกว่าตัวเองเนี่ยรักษาพระศาสนาศาสนาคือคำสอนรักษาคำสอนรักษาแบบไหนทำไมถึงดูถูกเหยียดหยามคนอื่น อาจารย์ทราบมาว่า คุณปิมใช่ไหม ที่ป่วยอ่ะเป็นอัมพาตครึ่งซีกครูปริมใช่ไหม อัมพาตครึ่งซีกกระทันหัน กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะ สงสาร เมตตา กลับดูถูกเหยียดหยามซ้ำเติมคนที่กำลังป่วยใกล้ตาย สิ่งที่อาจารย์งงมากที่สุดนี่คือคนที่รู้คำสอนเหรอ เขากำลังจะตายเขากำลังเป็นอัมพาตติดเตียง แต่กลับเอาหมอดูมาบอกว่าจะไม่ยอมลงเยื่องฟ้องต่อยังไงก็จะลากมาศาล ไม่มีความเมตตาเลยแม้แต่เดียวใช้คำว่ายังไงก็จะลากมาศาลให้ได้ มันเป็นอะไรที่มันมีความแบบใจร้ายแล้วไม่มีความเมตตาหลงเหลืออยู่เลยเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมของคนคนหนึ่งที่ตัวเองเป็นหมอดูจริงๆแล้วแบบโดนดูถูกเหยียดหยามแต่ตัวเองวางไม่ได้ บอกว่ายังไงก็จะลากมาขึ้นศาลให้ได้แม้จะป่วยติดเตียงก็จะลากมาขึ้นศาลให้ได้ มีหลักฐานทุกอย่างนั้นในสิ่งที่เขาพูดแคปไว้ทั้งหมด คืออาจารย์มองว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงได้มีความอำมหิตไม่มีความเมตตาได้มากขนาดนี้ ถึงบอกว่าแล้วก็ยังซ้ำเติมว่าเนี่ยแหละกรรม ผลของกรรมมันส่งผลแล้ว มันพูดเหมือนสมน้ำหน้า พูดเหมือนสมน้ำหน้าคนคนหนึ่งที่กำลังเจ็บป่วยได้ไข้ แม้เป็นศัตรูของตนแต่ให้อภัยไม่ได้นี่เรียกว่ารักษาพระธรรมได้เหรอ พระธรรมจะตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ คนคนนั้นต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมได้ ถ้าปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ได้ ก็ไม่เรียกว่ารักษาพระศาสนา ถ้ารักษาพระศาสนาจริงต้องรักษาตั้งแต่ตนเอง ถ้าตนเองยังรักษาไม่ได้ จะรักษาพระศาสนาได้ยังไงเพราะศาสนาคือคำสอน การรักษาคำสอนที่ดีที่สุดคืออะไร ตัวเราเองปฏิบัติตามคำสอนนั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามคำสอนเราจะรักษาคำสอนยังไงถูกต้องไหม มันจะรักษายังไงวะในเมื่อเราปฏิบัติไม่ได้ เราเป็นคนไม่รักษาแต่สอนให้คนอื่นรักษาเหมือนเราเป็นคนทิ้งขยะเรี่ยราดแต่สอนให้คนอื่นทิ้งสอนให้คนอื่นเก็บขยะ เราเป็นคนสอนให้คนอื่นแยกขยะแต่ตัวเองทิ้งขยะเนี่ยเรี่ยราดสะสมปนเปกันไปหมดไม่มีการแยกอันไหนรีไซเคิลอันไหนควรใช้ไม่ควรใช้ แล้วมันจะเรียกว่ารักษาศาสนายังไง คนรักษาศาสนาตนเองต้องปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้ไม่ใช่เผยแผ่อย่างเดียวตัวเองต้องทำได้ด้วยตัวเองต้องเป็นแบบอย่าง แบบอย่างแห่งความเมตตา แบบอย่างแห่งความสงเคราะห์อนุเคราะห์เรารู้ไหม เราจำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ย ที่ มีการที่ดราม่าจะแถลงข่าว แล้วมีคนเนี่ยด่าอาจารย์แรงมากจนพาดพิงไปถึงหมอเสง ที่หมอเสงให้สถานที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมใช่ไหม แล้วมีการด่าไปถึงหมอเสง แล้วหมอเสงเนี่ยฟ้อง แล้วก็มีจำนวนหนึ่งแล้ว โดนฟ้องคนละแสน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  แล้วก็มีคนหลายคนที่เข้าไปขอแต่ว่าไม่เปิดข่าว อาจารย์เลยบอกว่าจริงๆแล้วน่าจะเชิญอาจารย์ไปนะ คนจะได้เห็นภาพแล้วหนึ่งในนั้นมีหมอด้วย มีนักศึกษาแพทย์ด้วย มาขอโทษไปแล้วแล้วเดี๋ยวรอดูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงขอโทษแล้วอาจารย์จะให้เขาแคปมาแล้วมาโพสต์ ว่านี่คือผลของการกระทำที่อาจารย์ไม่ได้เป็นคนฟ้องนะมันไปพาดพิงโดนหมอเสง แล้วหมอเสงเขาฟ้อง แล้วก็ไปขอโทษกันเรียบร้อยแล้ว หวาดกลัวกันไปแถบๆสุดท้ายก็ต้องไปขอโทษ นั่นคือแบบอย่าง เราอย่าคิดว่าผลของการกระทำมันไม่มีมันมีผลของการกระทำเสมอไปขอโทษหน้ารูปปั้นหมอเสงที่รังสิต ชั้น2ที่ตั้งรูปปั้นหมอเสง ไปขอโทษหมอเสงและเดี๋ยวจะมีมาอีกรอบหนึ่ง มันจะมีมาอีกรอบหนึ่ง คือทางหมอเสงบอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์ควรไปนะเพราะจริงๆแล้วที่เขาด่าหมอเสงมันเกิดสืบเนื่องมาจากด่าอาจารย์แล้วเขาไปบริภาษถึง ก็เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งเขาก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะเชิญอาจารย์ไปด้วย จริงๆจุดประสงค์คืออยากจะให้ขอโทษอาจารย์แต่จริงๆอาจารย์ไม่ได้อยากได้คำขอโทษ อาจารย์แค่ อยากให้รู้ว่านี่คือการกระทำ มันมีการกระทำ เราอย่าคิดว่าทุกอย่างคือถ้าโดนด่าอาจารย์อย่างเดียวจะเฉยๆจะไม่คิดอะไรเพราะอาจารย์วางได้ และจะไม่คิดจะบังคับใครมาขอโทษและจะไม่คิดจะอาศัยศาลเพื่อบังคับให้ใครมาขอโทษ ไม่เคยคิดไม่คิดคนมีธรรม กับคนไม่มีธรรมมันแยกกันออกชัดเจน เพราะฉะนั้นใครที่ทำไว้ก็รับผลของการกระทำไป ไม่มีอาฆาตพยาบาทให้อภัยกันได้ทุกคน อาจารย์ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้อาฆาตพยาบาทมาดร้าย กับบุคคลนั้นที่ด่าไปเลยจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำ เพิ่งจะมาระลึกได้เนี่ยว่าเขากำลังไล่เก็บกันหมอเสงเพิ่งพูดกับอาจารย์เมื่อวันที่ไปดูที่ที่ภูเขามา ที่หนองม่วง เพิ่งพูดกับอาจารย์ อาจารย์ว่าก็แล้วแต่ตอนแรกผู้บริหารเขาบอกว่า จะเอาตังค์มีจ่ายไหม ไม่มี ไปบวช เลยพรรษาหนึ่งโกนหัวบวชอย่างเดียว ไปมาเหมือนเขาก็แบบคุยกันว่าอย่าไปแบบรังแกเขาขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำตามคำสอนที่อาจารย์สอนไว้ดีกว่าผู้บริหารคุยกัน บอกว่าให้อภัยให้เมตตาเขาแค่เขาขอโทษก็พอแล้วอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนกันก็เลยให้แค่ขอโทษแล้วก็จบกันไป เขาให้ขอโทษแล้วก็ไปลงโพสต์ขอโทษ ที่เคยทำไว้ในครั้งนั้น ก็ฟ้องหมดตอนนั้นที่ใครแบบพาดพิงถึงหมอเสงโดนหมดทุกคน ก็ไล่เก็บทีละคนจริงๆมันควรเอามาเป็นแบบอย่างครั้งต่อไปจะได้ไม่กล้า เวลาจะทำอะไรเนี่ยจะได้ไม่ไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามเขา ก็จะได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น